สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุมสุขคนมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะมื้อนี้กับยายเพ็ญพากินเพลิน ตั้งกล้องเป็นจั่งใดคือเป็นตั้งเฉียงๆเบี้ยวๆเนาะพี่น้อง เห็นกันชัดบ่จ้ะ บ่มีแนวตั้งกล้องดอกเด้อตั้งกอจ้อแจ๊ๆเทิงโต๊ะกินข้าวนี่ล่ะพอได้เว้าได้คุยพอได้กินข้าวพอได้พูดจา ทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ยายเพ็ญมาพาพี่น้องกินอิหยัง กินตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อนจ้ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะพี่น้องเนาะตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อนแล้วก็ ไข่เจียว เจียว ทอดไข่แล้วก็มี หมูส้มจ้ะไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสานสั่งเพิ่นมาดอกแล้วก็มาทอดเองยายเพ็ญก็เอามาอบเอา มันก็เลยเป็นแห้งๆจ้ะมันเอาน้ำมันมันออกเนาะ ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ พระเอกของเรื่อง นางเอกจ้ะ ขาดบ่ได้ กล่องข้าวน้อย กล่องข้าวน้อยๆแน่นในหัวใจเท่าบักพร้าวพี่น้องนึ่งยามใดก็นึ่งเต็ม เต็มกระติบยายเพ็ญสิกินตำบักหุ่งกับอัน กระเทียมโทน ตักกระเทียมโทนกินแกล้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง แซ่บแซ่บ ข้าวมันถูก พัดลม ยายเพ็ญเปิดพัดลม มันถูกพัดลมมันเป็นแข็งๆปิดฝาบ่ได้ปิดฝาไว้ บ่เห็นกับข้าวเดะนี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวยายเพ็ญสิยกให้เบิ่งดอกเนาะ มาชวนกินข้าว มาเป็นหมู่เป็นพวกกันกินสบายสบายสไตล์บ้านนอกสไตล์ยายเพ็ญพากินเพลินพี่น้องกินอีหยังแล้วเฮามีความสุขเฮาอยากกินเฮาแซ่บเฮานัวสุขภาพร่างกายเฮาก็แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะสุขกายก็สุขใจเนาะจ้ะเนาะ กินอันใดแล้วมีแรงก็กินโลดอยากกิน พู้นน่ะ พู้น พี่น้องเอ้ยมันเขียวๆเพราะว่ายายเพ็ญใส่ใบบักขามอ่อนแล้วก็ พริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยงเป็นสีเขียวๆแม่พี่น้องพวกพริก พริกน้ำค้างหรือพริกกะเหรี่ยงที่เป็นสีเหลืองๆเขียวๆจ้ะมันบ่มีสีแดง สีสีบ่เป็นตาเผ็ดแต่ว่าโอ้ยพริกเป็นกำ โทรศัพท์มา กดพิมพ์ก่อน แซ่บ มีข้อความเข้าในโทรศัพท์เขา ทนทนจ้ะ มามาพี่น้องมา ไข่เจียวกับข้าวเหนียวเข้ากัน ของเข้ากันสำหรับยายเพ็ญมัก คำใหญ่ๆพี่น้อง โทรศัพท์เป็นซ่าๆ สิรอดบ่น้อนี่สิอัดคลิปให้ยายเพ็ญได้บ่น้อโทรศัพท์ มาพี่น้อง ไข่เจียว พี่เพ็ญเจียวหน่วยเดียวเจียวหลายก็กินบ่เบิด เจียวไข่กับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ โทรศัพท์เป็นซ่าๆโทรศัพท์ยายเพ็ญย้านโทรศัพท์มีปัญหาแท้น้อ เอาส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายเพ็ญขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตาม ขอบคุณหลายๆจ้า